ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์
กดสิทำไมก็ยังไม่กด Subscribe ให้เขาด้วย
เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปสนุกๆคนทางช่องเรานะครับ กดเลย กด sub กดไลค์ กดแชร์ เฮ้เพื่อนยืมตังค์300ดิ
ทั้งตัวกูไปอยู่20
ได้ไหม
ค่าปลาทูเย็นนี้
เจ้าทาสเอ๋ย ข้ามีบางสิ่งอยากจะบอกเจ้า
ว่าไงแกจะบอกอะไร
ข้าน่ะ
เหรอ
คือ
ใคร
พอเทพเจ้าสายฟ้ายังไงล่ะ
กินนมแล้วนอนซะ นี่มันเรื่องจริงปะเนี่ย แมวแมวอร่อยจริง อร่อยจังเลย
อ่าฮะ
สุดยอดไปเลย
ใครก็ได้ เอามันไปเก็บที
ถ้าแกทำหล่นแล้วก็เย็นนี้แกไม่ต้องกินข้าวเย็นนะ
เราขอโทษนุช
เอาเด ถ้าทำหล่นอีกฉันจะเอาแกไปปล่อยวัด
โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นเลยนะเราขอโทษ
ถ้ารอบนี้หล่นอีกแล้วก็
ลุงตู่จะได้เป็นนายก
ฮะแกว่าไงนะใจเย็นๆนุชเราไม่ทำแล้ว
เฮ้ยจ่าฝูงมาแล้วเงียบหน่อยเงียบหน่อย ได้เลยเฉยๆไว้ โอเค เดี๋ยวกูนั่งตัวนี้แหละ
เฮ้ยมันตรงมาทางมึงแล้ว ถ่ายรูปสวยดีดินุช
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วย
ไปถ่ายกับเราที่บ้านหน่อยไหมเล่า
เพื่อน เฮ้ย กูตายยังเนี่ย ยังหรอกเพื่อน แม่งก็เกิดไปแล้วไง เฮ้ยมื้อนี้โคตรอร่อยเลย ไม่มีใครแย่งนี่มันมาแล้ว
เฮ้ยเพื่อนวันนี้แกงอะไรวะ ขอคำหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้ว
เคยไหมฮะ ขอคำหนึ่งเท่ากับหมดจาน
โอ้ ผมลืมบอกทุกคนไปนะครับว่า เนื้อที่ผมกินอยู่เนี่ยเป็นเนื้อของเพื่อนผมนะฮะ
และลายต่อไปอาจเป็นอาจารย์ก็ได้ นี่พี่ชายกาแฟที่สั่งได้แล้วครับ เฮ้ยแหกไม่ได้แดกเวรเอ้ยตกใจหมด
เนาะ ชีวิตมึงว่างเนาะเพื่อน ว่างก็ไปหางานทำ
โดดกัดแม่งเลยฮะ
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เรามาดูชีวิตของแมลงสาบกันดีกว่านะครับ
Ugly boy. He's looking at the camera.
เฮ้ยอาจารย์งานรีบเรากำลังจะแฮกระบบตรงนี้ได้แล้ว อีกไม่นาน รอหน่อยนะเพื่อน เรากำลังจะช่วยนายออกมาแล้ว ไม่นาน รอหน่อย รถพยาบาลเมื่อไหร่จะมาสักที
คือ มันเป็นแบบนี้เว้ย โอเค มึงชนะ จบ มาเลยพี่น้องโซชิแซ่บๆเด้อเอาคำนี้แหละมา สรุปไม่ได้แดก ไหนมาดูสิ ไอ้เจ้าลูกชายฉันน่ะ มันบอกปัญหาซอสมะเขือเทศไม่เจอ อยู่ตรงนี้ไง เคยไหมครับ หาแทบตายยังไงมันก็ไม่เจอ แต่แม่เดินไปหาแป๊บเดียวเจอ จากนั้นผมก็โดนด่า เอาละสวัสดีทุกคน เราจะมาทดสอบหมาในซอยนะครับ ไล่กูทุกวันเลย เอาเด้ ไล่เซ เอาเลย ฉันรอแกอยู่ พุ่งเลย ย <laughs> หลังจากนี้ก็คิดต่อเองแล้วกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ไงคาบหญ้าเพื่อความเท่เป็นไง นี่กูเอาบ้านใหญ่กว่าเป็นไง ผู้บึงหลบไปกูนี่ยกต้น แถมลากให้ด้วย เคยถามตัวเองไหมครับ ว่าทำไปทำไม เออทำไปทำไมคอมเมนต์หน่อย
ก็คือผลของการโยนมะเขือเทศครบ1 ล้านครั้ง คุณจึงปลดล็อก skill แยกตะกร้าออกจากมะเขือเทศอัตโนมัติ
ทำได้ไงวะ เออ น่าสงสัยว่ะ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปมีมอันที่ 4 นะครับ หรือว่า EP ที่ 4 ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เป้าหมายต่อไปของเราคือ 5,000 Subscribe นะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กด Subscribe เข้ามาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ